เนี่ยเวลาเราให้นมเนี่ยก็คือจะมีจะมี จะมีคำที่พูดว่าอ่าสามดูดก็คือว่า
เป็นยังไงคะ
ดูดดูดเร็วดูดบ่อยดูดถูกวิธีนะครับดูดเร็วก็คือว่าหลังจากคลอดเนี่ยเราก็จะให้เด็ก
ค่ะ
อ่าดูดนมแม่เลยหลังจากคลอดส่วนใหญ่ไม่เกินหกชั่วโมงนะครับถ้าเกิดเราให้รีบดูดเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเด็กก็จะได้มีความผูกพันนะครับแล้วก็เด็กก็จะได้รับน้ำนมได้เร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คำว่าดูดบ่อยเนี่ยก็คือว่าอ่าเราต้องให้เด็กสม่ำเสมอนะครับก็คือว่าส่วนใหญ่ในเด็กเล็กๆเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงเด็กก็จะเริ่มหิวแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะให้เด็กดูดเรื่อยๆดูดบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ดูดวิธีก็จะมีวิธีการที่จะให้คุณแม่ให้นมให้นมเด็กนะครับก็คืออาจจะมีท่านั่งหรือท่านอนนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อะไรก็จะคอยสอนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ก็คือสามดูดดูดเร็วดูดบ่อยแล้วก็ดูดถูกวิธี
ใช่ครับ
ก็จะทำให้ลูกได้ได้รับสารประโยชน์จากน้ำนมแม่ตรงนี้นี่มันช่วยป้องกันอะไรต่างๆได้ยังไงคะ
ใช่ ครับ ก็ก็จริงๆประโยชน์นมแม่เนี่ยนะครับก็คือมันจะมีหลายอย่างเลยนะครับก็คือว่าโดยปกติเนี่ยอย่างแรกก็คืออย่างที่กล่าวแล้วว่ามี
ค่ะ
จะมีสารภูมิคุ้มกัน ต่างๆที่อยู่ในตัวแม่
ค่ะ
ซึ่งมันจะไปทางน้ำนมแล้วก็จะไปสู่ตัวลูกได้นะครับซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดแม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคอะไรบางโรคก็จะช่วยป้องกันไปสู่โรคได้นะครับก็จะมีสารบางตัวที่ ลูกจะได้รับตัวนี้เนี่ยจะไม่มีในนมวัวนะครับมีเฉพาะในนมแม่เลยนะครับเน้นเน้นเลยนะครับว่ามีเฉพาะในนมแม่แล้วก็พวก
ค่ะ
เรื่องของโรคอ้วนก็จะไม่เป็นด้วยเด็กเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ช่วยเรื่องของน้ำหนักเพราะว่าการกินนมแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ยก็จะกะ ปริมาณหรือว่าจำนวนครั้งที่จะให้ลูกได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นนมขวดเวลาเราให้เราให้เด็กเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไม่ทราบปริมาณที่แน่ชัด
ค่ะ
แม่บางคนก็จะชงปริมาณเท่าๆเดิมแล้วก็จะให้ลูกกินตลอดเวลาแล้วก็จะไม่รู้ว่าลูกพอหรือยังพวกนี้ก็คือเด็กก็จะได้รับนมอาจจะเป็นปริมาณมากเกินไปซึ่งทำให้
ค่ะ ค่ะ
สังเกตได้ง่ายว่าถ้าเกิดเด็กทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดได้รับนมขวดเนี่ยจะจะทำให้อ้วนกว่าเด็กที่ได้รับนมแม่นะครับสังเกตง่ายแล้วก็อย่างอื่นๆเนี่ยก็จะเรื่องของเศรษฐกิจก็คือพูดง่ายๆเลยว่าเป็นการประหยัดนะครับถ้าเกิดนมแม่นี่แน่นอนประหยัดอยู่ละเราไม่ต้องไปซื้อนมขวดตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็อย่างอื่นนี่ก็คือว่าผลต่อตัวแม่นะครับก็คือว่าจะช่วยในการ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นการคุมกำเนิดได้โดยวิธีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า คุณแม่ที่ให้ลูกดูดนมนี่เนี่ยก็จะจะช่วยเรื่องของฮอร์โมนบางตัวซึ่งจะทำให้ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่มีการตกไข่นะครับแล้วก็เรื่องของประจำเดือนก็จะไม่มาช่วงแรกก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
ค่ะที่สำคัญคือนมแม่น่าจะไม่มีเมลามีนนะคะ
ไม่มีครับ
<laughs> ต้องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไปจนอายุเท่าไหร่คะประมาณสักเท่าไหร่ถึงถึงจะควรจะพอได้แล้วหรือควรจะเปลี่ยนได้แล้ว
ครับ ตามตามขององค์การอนามัยโลกอนามัยโลกนะครับก็คือได้ได้บัญญัติไว้ว่าอย่างน้อยๆหกเดือนนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ ถ้าเขายังมีอีกไปเรื่อยๆอะคะ
ก็กินได้เรื่อยๆเลยครับจนถึงสองปีก็กินได้นะครับก็คือบวกลบสองปีประมาณสองปีนะครับซึ่งซึ่งซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยของของของไทยเนี่ยก็คือโครงการสายใยรักเนี่ยก็ได้รณรงค์ให้มีการดื่มนมในเด็กเล็กจนถึงหกเดือนเช่นกันนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าคุณแม่บางคนอาจจะรีบนะคะแล้วก็บางส่วนอาจจะต้องติดภารกิจเป็นเป็นวิธีแบบว่าบีบนมแม่ใส่ขวดเอาไว้พวกนี้นี่จะเก็บไว้ได้นานแค่ไหนยังไงคะ
ครับก็จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณแม่ที่มีธุระหรือว่าต้องรีบไปทำงานนะครับโดยส่วนใหญ่ก็คือหลังคลอดประมาณสามเดือนนะครับที่คุณแม่อาจจะหยุดงานได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ก็จะ มีวิธีการต่างๆซึ่งบางคนก็จะเก็บใส่ขวดใส่ถุงเดี๋ยวนี้ก็จะมีสำเร็จรูปนะครับเป็นถุงเก็บนมนะครับซึ่งซึ่งการการ คุณค่าของนมเนี่ยหรือว่าการเก็บรักษาเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราบีบนมหรือปั๊มนมใส่ใส่อุณหภูมิห้องปกติเนี่ยปกติก็จะอยู่ได้ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแช่เราใส่ถุงไว้ละเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ได้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงครับ
โอ้
ครับส่วนส่วนถ้าเกิดว่า คุณแม่ที่มีน้ำนมมากจะเก็บไว้เป็นเดือนๆเนี่ยก็ต้องแนะนำใส่ในช่องช่องแช่แข็งเลยครับ
ค่ะ
ก็แช่แข็งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยครับ
อืมค่ะ
อืม
ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังติดตามรายการบ้านนี้มีรอยยิ้มนะคะเรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของการดูแลเด็กเล็กๆโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะจริงๆแล้วยังมีคำถามอีกหลายคำถามด้วยกันโดยเฉพาะคุณผู้ชมเองที่ฟังคุณหมอพูดแล้วยังมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ดีนะคะมีคำถามหรือข้อแนะนำข้อคิดเห็นยังไงเนี่ยยังคงโทรเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการได้นะคะเดี๋ยวช่วงท้ายๆเนี่ยเราจะมีการลุ้นเสื้อบ้านนี้มีรอยยิ้มเสื้อสวยๆแบบนี้กันแต่ว่าช่วงนี้รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ อยากมีเสื้อสวยๆแบบนี้โทรมาร่วมสนุกได้ค่ะ
ในบ้านนี้มีรอยยิ้มค่ะ รายการที่คุณสามารถปรึกษาหมอทางอากาศได้ค่ะ ทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
อย่าลืมนะครับ ทุกวันจันทร์โทรมาร่วมสนุกกัน
แล้วเจอกันในรายการบ้านนี้มีรอยยิ้มทาง เอ็น บี ที ภูเก็ตนะคะ
สามัคคีคืออะไรครับ
อ่ะไม้หนึ่งก้าน แล้วสองสามก้านล่ะ แล้วทั้งหมดนี่ล่ะ นี่ไงลูก ความหมายของคำว่าสามัคคีเข้าใจไหมครับ
สามัคคี วันนี้เราลืมคำนี้ไปหรือยัง จากวันแม่ถึงวันพ่อร้อยสิบหกวัน ร่วมสร้างสามัคคีเพื่อแผ่นดิน
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของการระวังเรื่องของโรคที่เกิดขึ้นกับเด็กเล็กๆในช่วงฤดูหนาวนะคะเรายังคงอยู่กับบ้านนี้มีรอยยิ้มแล้วก็คุณหมอรับเชิญในรายการวันนี้คุณหมอสันตินะคะโดยเฉพาะใครที่ยังมีคำถามเกี่ยวกับเด็กๆนะคะยังคงโทรเข้ามาได้เพราะว่าช่วงท้ายๆเราจะมีเสื้อให้ลุ้นกันห้าท่านผู้โชคดีเท่านั้นนะคะที่จะได้รับเสื้อสวยๆบ้านนี้มีรอยยิ้มไปก่อนที่เราจะเข้าสู่คำถามกันต่อมาที่คำถามบางส่วนจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะบอกว่าเวลาอากาศอากาศเย็นเนี่ยลูกเป็นภูมิแพ้ค่ะตอนนี้อายุ สิบเท่าไหร่นะคะอายุสิบห้าเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถ้าอายุมากกว่านี้เนี่ยจะหายหรือเปล่ากลัวลูกเป็นอันตราย
ครับ
ลูกน่าจะอายุประมาณหนึ่งขวบกว่าๆประมาณนะคะ
สิบห้าเดือนนะครับ ก็ขวบประมาณขวบสามเดือนนะครับ
ค่ะ
อ่าก็อย่างที่กล่าวแล้วครับว่าอ่าเด็กจริงๆถ้าเกิดอายุต่ำกว่าห้าขวบจริงเนี่ยอ่าจะไม่ค่อยวินิจฉัยว่าเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ ซึ่งนอกจากว่าต้องได้รับการตรวจหรือว่ามีประวัติทางด้านครอบครัวเป็นภูมิแพ้มาก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องดูตามอาการที่ที่หมอกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ว่ามีร่วมด้วยหรือเปล่า หรือว่าบางคนอาจจะมีลักษณะของผื่นแพ้ขึ้นด้วยก็ตามนะครับ พวกนี้ก็จะ มีอาการของโรคภูมิแพ้ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจเนี่ย มันก็จะมีการตรวจ ตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเช็คได้ว่าน้องเขามี การแพ้สารอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับอาจจะมีการตรวจเลือดอะไรบางชนิด
ค่ะ
หรือว่าอาจจะทำการทดสอบที่ผิวหนังนะครับ
พวกนี้สามารถถ้าเกิดว่าเป็นแล้วสามารถตรวจหาสาเหตุแล้วรักษาให้หายได้ไหมคะ
ถ้าเป็น
หรือว่าสามารถป้องกันไม่ให้เป็นได้อีกไหม
คือถ้ารักษา มันจะบรรเทาลงนะครับ
ค่ะ
ก็หายไปช่วงขณะนั้น แต่ถ้าเกิดว่าหายขาดไหมไม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างอย่างที่กล่าวว่าภูมิแพ้เนี่ยมันต้องมีการกระตุ้นของสาร ก่อกระตุ้นนะครับต่างๆซึ่งถ้าเกิดว่าใครแพ้สารอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาได้รับเข้ามาเนี่ย ก็จะทำให้มีอาการของภูมิแพ้นั้นครับ
ด้วยความที่เป็นเด็กเล็กมากบางทีผู้ปกครองอาจจะกังวลค่ะเวลาเป็นภูมิแพ้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวอาการต่างๆจะไปกระทบถึง โรคอื่นๆไหมหรือจะไปกระทบถึงอวัยวะส่วนอื่นๆบ้างไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
มีอันตรายมากไหมคะ
ภูมิแพ้โดยโดยปกติเนี่ยก็จะเป็น เฉพาะในในทางเดินหายใจนะครับโดยส่วนใหญ่หรือถ้าเกิดว่าบางคนที่แพ้ก็คืออาจจะมีอาการทางผิวหนังได้หรือว่าอาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
การแพ้ในทางระบบทางเดินอาหารได้เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่
จะมีผลต่ออวัยวะส่วนนั้นไปเลยหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ไม่ไม่ครับพวกนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติหายแล้วเนี่ยก็จะกลับมาเป็นปกติได้นะครับ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งจากกระบี่ค่ะบอกว่าหลานเนี่ยอายุสี่ขวบนะคะเป็นผู้หญิงมีอาการเอ่อ คันที่ก้นที่ทวารหนักในช่วงกลางคืนเป็นเพราะอะไร
อายุสี่เดือนนะครับ
สี่ขวบค่ะสี่ขวบ
สี่ขวบอ๋อโอเคอ่า ถ้าเกิดว่าคันที่ก้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องดูว่าบริเวณก้นเนี่ยมีรอยแผลหรือรอยผื่นอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ที่ เจอบ่อยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของพยาธินะครับก็คือพยาธิเส้นด้ายนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งซึ่ง
เกิดจากอะไรยังไงคะอันนี้
ก็คือพยาธิเส้นด้ายคือได้รับมาจากการกินอาหารที่ที่ปรุงไม่สุกนะครับ หรือว่าอาจจะได้รับมาจากเด็กที่เด็กที่มี
ค่ะ